สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ออกเดินทางไปทำธุระที่กรุงเทพนะคะ ชมตื่นประมาณ หกนาฬิกาสิบห้านาทีโดยเครื่องออกเวลา แปดนาฬิกานะคะ โดยเดินทางด้วยสายการบินแอร์เอเชียค่ะ ช่วงเช้าท้องฟ้าแจ่มใสและแดดดีมากๆเลยค่ะ ใช้เวลาในการเดินทางจากกระบี่ไปกรุงเทพประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ และตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงที่กรุงเทพแล้วประมาณ เก้านาฬิกาค่ะ หลังจากลงเครื่องเรามีเป้าหมายเพื่อไปคลินิกทำฟันนะคะ โดยเราจะนั่งรถเมล์สาย เอ วัน ไปลงรถไฟฟ้าสถานีจตุจักรนะคะ และนั่งรถไฟฟ้าสถานีจตุจักรต่อเพื่อไปลงสถานีห้วยขวางนะคะ สายการบินแอร์เอเชียเดินค่อนข้างไกลจริงๆ และเรานั่งรถบัสแอร์เอเชียต่อเพื่อไปลงที่สนามบินนะคะ ถึงรถไฟฟ้าแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังต่อคิวรอรถไฟฟ้าประมาณสองนาทีนะคะ หลังจากที่ได้ทำธุระเสร็จแล้วก็มาไหว้ขอพรพระพิฆเนศนะคะ พระแม่อุมามหาเทวีและพระศิวะค่ะ และยกหนูเสี่ยงทายว่าสิ่งที่ขอจะสำเร็จหรือไม่ โดยผู้หญิงยกด้วยนิ้วนางขวานะคะ ผู้ชายยกด้วยนิ้วก้อยด้านซ้าย พระตรีมูรติขอพรเกี่ยวกับความรักนะคะ และมีคนมาต่อคิวกระซิบหูหนูมูสิกะ ซึ่งแถวยาวมากๆเลยค่ะ ก่อนกลับก็แวะซื้อกล้วยทอดริมทางนะคะ ที่เซเว่นตรงแยกห้วยขวาง ทอดอร่อยกำลังดีเลยค่ะ ขายราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบบาทนะคะ ชอบทานมากๆเลย อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะ สีสวยน่าทานมากๆเลยค่ะ ถึงเวลาเดินทางกลับแล้ว เครื่องออกเวลา สิบหกนาฬิกานะคะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ถึงกระบี่แล้วค่ะ ถ่ายวิวกรุงเทพมุมสูงมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ แต่วันนี้เดินทางถึงกระบี่เร็วกว่าปกติประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ในกรุงเทพส่วนมากจะมีตึกซึ่งเป็นย่านธุรกิจนะคะ อาคารปล่อยเช่าคอนโดบริษัทต่างๆหลากหลายประเภทธุรกิจ ท้องฟ้าด้านบนสีสดใสมากๆเลยค่ะ แดดส่องบริเวณก้อนเมฆนะคะ พอดีเลย ก้อนเมฆสีขาวดูสบายตามากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราเดินทางใกล้ถึงจังหวัดกระบี่แล้วนะคะ ที่กระบี่มีต้นไม้แล้วก็พืชโดยส่วนใหญ่นิยมปลูกปาล์มน้ำมันกันค่ะ และมียางพาราและผลไม้ด้วยนะคะ เช่น ทุเรียน เงาะ มังคุด มะพร้าว กล้วย และอากาศดีมากๆเลยค่ะ สีของต้นไม้เขียวขจีดูสบายตามากๆเลยนะคะ ท้องฟ้าและต้นไม้สีสวยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เครื่องกำลังลงจอดแล้วนะคะ ตอนนี้สนามบินกระบี่ได้ก่อสร้างเสร็จเปิดใช้อาคารใหม่สวยและดูดีมากๆเลยค่ะ มีเก้าอี้ให้นั่งและพื้นที่กว้างมากๆรองรับผู้โดยสารได้จำนวนมากเลยนะคะ วันนี้อากาศดีฝนไม่ตกเดินทางกลับถึงจังหวัดกระบี่โดยสวัสดิภาพค่ะ ถึงกระบี่แล้วมีมินิบัสและรถตู้ราคา เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทสามารถเลือกได้เลย สามารถลงที่เมืองกระบี่หรือว่าอ่าวนางก็ได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ อยากให้ชมทำคลิปอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ